ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น16อีกแล้วครับเป็นแนวทาง16 มกราคม67โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเจ้านี้ครับยืน แบ่งปันแนวทาง2ตัวล่าง 026282 086888 026282 086888 ขอบคุณมากครับนะสำหรับข้อมูล แนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อกันเจ้านี้ครับท่านคนราศีเมษแบ่งปันแนวทาง10ล่าง 0 1 2 3 4 5 0 1 2 3 4 5 6 ตัว เป็นแนวทาง10ล่าง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ เป็นแนวทาง10ล่าง V6 เจ้าของแนวทางคนราศีเมษ ต่อไปเจ้านี้เพชรสุพรรณแบ่งปันแนวทาง บนแบบ4ตัว 6 7 5 8 5 6 7 8 5 6 7 8 4 ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากครับนะ สำหรับแนวทางข้อมูล เจ้าเพชรสุพรรณเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับใบนี้3ตัวบน แบ่งปันแนวทาง1 7 4 1 7 5 1 7 6 1 7 7 1 9 4 1 9 5 1 9 6 1 9 7 1 1 4 1 1 5 1 1 6 1 1 7 1 3 4 1 3 5 1 3 6 1 3 7 7 7 4 7 7 5 7 7 6 7 7 7 7 9 4 7 9 5 7 9 6 7 9 7 7 1 4 7 1 5 7 1 6 7 1 7 7 3 4 7 3 5 7 3 6 7 3 7ขอบคุณมาก ใบนี้ครับก็เป็นแนวทางหนุ่มนาหว้า แบ่งปัน9194194 9194194 ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะสำหรับข้อมูลแนวทาง ไปต่อการเจ้านี้ครับท่าน ใบนี้ก็เป็นแนวทาง10บน07845 07845ก็แบ่งปัน5ตัวเป็นแนวทาง10บนนะท่านเจ้าแป๊ะประมาณนี้ เจ้าของ แนวทาง10บนแบบ5ตัว ต่อไปเจ้านี้ก็แบ่งปันแนวทางบนแบบ2ตัววิ่ง อดีตที่แล้ว4343แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน9898นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน982ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างแรงนะสำหรับแนวทาง ไปต่อกันเลยเจ้านี้ครับท่านใบนี้10ล่าง เจ้าของแนวทางแบ่งปันเป็ก147036 8147036ครับนะ แบ่งปัน7ตัวเป็นแนวทางก็ขอบคุณมากครับนะ สำหรับแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางล่างนะ แบ่งปัน139 139อดีตที่แล้วก็139แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน139แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็ผ่านนะท่านผ่าน9ครับนะน้อย หน่วยล่าง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน139แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทาง ไปต่อการเจ้านี้เป็นแนวทาง3เถียวชูนนะ089 089 ดึง9เจ้าชุมแพ เจ้าชุมแพครับท่าน ขอบคุณมากครับนะ ต่อไปครับใบนี้ มหาโชคนะท่านแนวทาง ดับ10บน ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วครับท่าน10ดับนะ สรุปแล้วผ่านนะท่านดับผ่าน ดับ1ดับ0ผ่านแนวทางใหม่นี้ครับตัวได้ เราไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ก็ดับ1ดับ9เนาะดับ1ดับ9นะเจ้า มหาโชค แบ่งปันแนวทางดับ10บนนะท่านดับ2ตัว เป็นแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับท่านผู้ชมนะ ปีเก่าไปแล้วปีใหม่เข้ามาก็ขอให้ทุกท่าน จงประสบแต่ความสำเร็จเท่านั้นนะท่านรวมทั้งเอกมินด้วยนะ เจ้านี้หนุ่มสุพรรณอดีตเก่านะท่านนะ16 ธันวาคม สรุปผ่าน75เป็ก5กลับตัว75เป็ก5นะท่าน75ก็ผ่านเบ็ด กลับตัวเป็ก5คู่ล่างผ่านตรองในท่านใหม่นี้ เราไปชมอดีตที่แล้วกันอดีตที่แล้วก็แบ่งปัน4 3 4 4 4 5 5 3 5 5สรุปแล้วผ่านคู่4 4คู่บน2ตัว ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับนะเจ้าของแนวทางก็แบ่งปันอีกแล้วครับท่านตัวได้เอ่ยเราไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน9กับ0ชุด9 6 9 7 9 8 0 6 0 7 0 8 9 6 9 7 9 8 0 6 0 7 0 8ก็ขอบคุณอย่างมากครับท่านสำหรับข้อมูลแนวทาง เจ้าหนุ่มสุพรรณนะ ไปต่อกันเจ้านี้แนวทางหน่วยล่าง แนวทางหน่วยล่าง6ตัว 8 9 0 1 2 3 8 9 0 1 2 3อดีตที่แล้ว4 5 6 7 8 9 1,009หน่วยแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน8 9 0 1 2 3 6ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างแรงเลย ต่อไปครับใบนี้หน่วยโบนะท่าน เป็ดตัวครับนะเป็ดตัว7 8 9 0 1 2 3 4 7 8 9 0 1 2 3 4 เป็ดตัวเป็นแนวทางอดีตที่แล้วก็ผ่านนะท่านผ่าน4ไปต่อกันใบนี้ครับ วิ่งรอสอนอตัวเดียว9เนาะ อดีตที่แล้วก็4ตัวเดียวเดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน9ตัวเดียว เป็นแนวทาง110หน่วยวิ่งตัวเดียว9ครับท่านขอบคุณมากนะ อดีตที่แล้วก็4ผ่าน10และก็หน่วย แล้วท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน9ตัวเดียวครับนะ ถ้าผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปครับท่านก็ขอสวัสดีครับ